สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ ในเรื่องของมาตราแม่กบนะคะ และเราก็จะมาฝึกอ่านออกเสียงกันด้วยนะคะ เราไปดูกันซิว่า มาตราแม่กบหมายถึงอะไรกันนะคะ มาตราแม่กบก็คือคำทุกคำที่มีเสียงบอเป็นตัวสะกดนะคะ เอาละค่ะ เรามาฝึกอ่านคำมาตราแม่กบกันดีกว่านะคะ คำแรก ดาบ สะกดว่า ดออาบอดาบ เด็กๆสะกดตามคุณครูไปด้วยนะคะ คำต่อไปค่ะเด็กๆ จอบ จออบอจอบ มอบ มออบอมอบ เล็บ ลอเอะบอเล็บ ยุบ ยออุบอยุบ ฝึกอ่านคำจากภาพกันนะคะเด็กๆ คำแรกนะคะ เด็กๆดูภาพเลยค่ะ คำนี้อ่านว่า บวบ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ บวบ จอบ ตะเกียบ กบ ดาบ กระสอบ กุหลาบ นกพิราบ ยางลบ กิ๊บ ฝึกอ่านคำมาตราแม่กบกันแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมสแกน QR Code เพื่อเล่นเกมจาก Word Wall นะคะ เกมนี้มีชื่อว่าหาคู่แม่กบนะคะ ขอให้เด็กๆสนุกกับการเล่นเกมนะคะ แล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน